สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับผมบ่าวจุ้นช่องไทยกสิณถิ่นอีสานคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดโรงทานครับ มาครับผม แซ่บๆนำกันเลยครับผมข้าวปุ้นเนาะนี่ล่ะครับ แม่ครัวอยู่ข้างหลังครับ ก็คอยจับคอยเฮ็ดซอยกัน อันนี้คือเป็นน้ำยาครับผมอันนี้เป็นน้ำยา ที่ทางทีมงานพากันเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ อันนี้คือโรงทานครับพี่น้องครับ ซุ้มนี่ก็เป็นผู้ตักครับผมแม่ครัวข้างหน้านี่ซุ้มอยู่ข้างหลังก็คือคอยจับ เฮ็ดเป็นหัวเป็นหัวนะครับเนาะเฮ็ดเป็นโรงทานผู้ใดมักน้ำอิหยังน้ำเงี้ยวน้ำปลา น้ำกะทิแล้วก็น้ำยาไก่ครับอันนี้เป็นน้ำขนมจีนของแต่ละคนที่มักแบบใดก็เลือกเอาได้เลยครับผม คนก็ถือว่าหลายครับผมพิกัดก็อยู่ที่วัดพลสงครามครับ ตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูงครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม นี่แหละครับนี่คือน้ำยาไก่นะครับน้ำยาไก่โคราชนะครับผมนี่อันนี้ต้นตำรับของเขาเลยครับผม การวมเงินกันมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเฮ็ดโรงทานครับผมผู้ละเล็กผู้ละน้อยครับ ปัจจัยจากพี่จากน้องญาติมิตรศิษย์สหายนี่แหละครับผมรวบรวมกันมา เพื่อสิมาเฮ็ดโรงทานให้พ่อแม่พี่น้อง ลูกเด็กเด็กแดงครับผมได้กินกันเนาะผู้ใดมักแบบใดก็ เลือกสรรหากินได้เลยครับผมโรงทานมีบักหลายเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ หม้อข้าวปุ้นนะครับหรือว่าหม้อขนมจีนน้ำยาขนมจีนไก่โคราชอยู่ครับตอนนี้ครับผม จับได้เลยครับจับได้เลยมักแบบใดครับเอาตามสบายใจครับผม นี่แหละครับ น้ำยาของเราก็มีอยู่4หม้อนะครับผมน้ำยาไก่น้ำยากะทิน้ำยาปลาและก็น้ำยาเงี้ยวนะครับผมมักแบบใดมักน้ำยาอิหยังก็สรรหาเลือกจัดเอาเลยครับ แซ่บๆครับผมแซ่บๆเอาครับ การเฮ็ดบุญโรงทานนี่เนาะครับบ่จำเป็นต้องว่าเฮ็ด หลากหลายเนาะครับผมคือบ่ จำเป็นต้องว่าสิเฮ็ด ใหญ่เฮ็ดอลังการครับมีเท่าใดก็เฮ็ดได้ครับผมมี ไอศกรีมสักถังหนึ่งก็ได้มีน้ำสัก10แพ็กก็ได้มาร่วมบริจาคได้เนาะครับผมมาตั้งโต๊ะนี่แหละครับ แล้วก็ ให้พี่ให้น้อง ให้ลูกหลานเรานี่ล่ะ มาเข้าคิวมาจับเอาไปกินนะครับ นี่ก็คือน้ำ หัวขนมจีนครับผมนี่สดๆกันเลยหยิบใส่ถ้วยโฟมที่เรา ที่เฮ็ดให้พี่น้องนี่ล่ะ นี่แหละครับทางนี่คือข้างหลังที่แม่ครัวข้างหลังเนี่ยคือช่วยกันจับครับพี่น้องครับ
โอ้ยแกมาสะอะไรครัวเขานี่นะโอ้ยเอาอะไรเช็ดมาที่นี่
เอา ก็คือคนมันหลายเนาะครับเนาะ ก็คือจับแทบบ่ทันว่าเถาะ พู้นน่ะเฮ็ดเหี่ยอีกต่างหาก <laughs> เอาครับบ่เป็นหยังครับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆครับผม นี่นะครับคนนี่ก็หลายครับผม หลายครับคนนี่คือแบบว่า เพิ่นก็ตั้งใจมากินโรงทานที่แบบว่าไอ้จัดขึ้นมานะครับต่างหมู่บ้านก็มาคือกันครับผม อ้าวสำหรับเล็กๆเด็กน้อยเนาะครับมีไอศครีมน้ำยงน้ำเย็นน้ำหวาน เยอะแยะครับ เดี๋ยวผมสิมาเข้าคิวเอาไอ้น้ำแข็งใสครับผมนี่ เมื่อกี้เนี่ยกินขนมจีนไปเรียบร้อยแล้วสิกิน น้ำแข็งใสครับที่นี่ครับ นี่รอคิวจักหน่อยครับเพราะว่าคนก็ถือว่าหลายอยู่ บ่ได้ว่าไอ้เฮ็ดแบบ ธรรมดานะครับก็ใส่เครื่องใส่นมใส่ ตามใจชอบคือกันครับผมนี่ครับ เลือกเอาได้ครับว่าเราต้องการสิใส่แบบใดมันก็คีบให้เลยคือกันครับผม เนาะ รอสักครู่นะครับผม น่ากินครับพี่น้องครับ ของทุกอย่าง สำหรับคนที่อยากต่อยอดก็ต่อยอดได้นะครับผมนี่มีต้นดอกเงินครับผม ต่อยอดได้อันนี้เป็น ของหวานครับลอดช่องนะครับผม กินแบบจุๆกันไปเลยครับนี่ครับผม โอ้เห็นแล้วนี่หวานเจี๊ยบ ส่วนตรงนี้เป็นโพโลนะครับโพโลหมู ใช่ไหม โพโลไข่ไก่ใส่หมูสามชั้นเนาะครับ ถือว่าอาหารหลากหลายครับพี่น้องครับ บ่ว่าของหวานของคาวเนาะครับเนาะ ไอศครีมนี่ก็เพียบครับพี่น้องครับ โรงทานครับ ใครอยากกิน จัดไปครับผม เอาให้จุๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ
หมูบ่ต้องเอา
นี่มีฮอดข้าวให้พร้อมเนาะครับเนาะ
เนาะเอาน้ำมันเนาะจ้ะเอาขอบคุณหลายๆเอาโซน
นี่ล่ะ เอาละครับ เสร็จจากโรงทานเรียบร้อยครับผมก็มา นี่ครับร่วมทำบุญครับ สอยดาวครับพี่น้องครับ นี่ตรงนี้จุดนี้ก็คือตรงจุดสอยดาวครับพี่น้องครับมาลุ้นกันว่าผมสิได้รางวัลใหญ่บ่ครับผม สิได้พัดลมหรือจักรยานตู้เย็น สิได้อิหยังครับนี่ครับ ลูกน้อยครับผมเนี่ยน้องโบนัสก็มา ลุ้นครับ มาลุ้นสอยดาวกันครับผมว่าสิได้บ่เอาครับมันๆเลย มันๆมันๆ เอา ได้หรือยัง ได้หรือยัง ได้ครบกันหรือยัง ยังว่าซั่น เอาละครับพี่น้อง คนก็มาช่วยทำบุญนะครับ เบอร์ละ 20 เนาะครับนี่เนาะ
ไหน ขอดูหน่อย
เนี่ย เบอร์ละ 20 ได้เรียบร้อยแล้วครับผม ไปแลกรางวัลกัน ว่าสิได้อีหยังเนาะ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ สิได้รางวัลใหญ่บ่
ลุ้นรางวัล พัดลม พัดลม พัดลม
แนวได้บ่ครับ ได้ขนมกับได้อะไรนั่นน่ะ มาม่าบ่ครับ เนาะ ก็เป็นการร่วมทำบุญครับ เขาเอาเงินเข้าวัดเข้าวาเนาะ เป็นการละเล่น เป็นการชิงโชคครับพี่น้องครับ ร่วมทำบุญของทางวัดเพิ่นจัดขึ้นมาเนาะครับเนาะ ตกกลางคืนมาครับผม ก็มีงานวัดงานที่เขาจัดนะครับผม มีลิเก มีหนังกลางแปลง มีบ้านลมครับผม แต่ตอนนี้ก็คือผมมาเล่นยิงปืนครับ ยิงปืน ยิงตุ๊กตานี่แหละครับ มากับลูกชายครับผม นี่แหละครับ เอ้า แม่นบ่นี่ โอ้ เอาละครับ ลุ้นซอยกันครับผมว่าสิยิงได้จักตัวครับผม อันนี้คือยิงได้ 20 ตัว สามารถไปแลกตุ๊กตาตัวน้อยๆครับ ตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดกระจาดไว้กระจาดละ 20 บาทครับ สำหรับลูกปืนยิงครับผม สำหรับคนที่เคยยิงนะ ผมว่าแม่น ความแม่นนี่ได้แบบเป็นโซนอะ คนที่แบบว่ายิงแม่นๆนะครับผม นี่ครับ เป็นแบบการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งครับผม พอได้คลายเครียดครับ คนที่แม่นก็ยิงก็ล่วงเอาล่วงเอาแล้วครับ
พี่ครับ
เอา ยิงให้มันได้ มันหมานครับผม เอา บ่พอ บ่พอ เอาอีก เอาอีก
เอา จัดการ
ลุ้นว่าสิยิงได้กี่ตัวเนาะครับเนาะ
โอ้
มาลุ้นซอยกันครับพี่น้องครับผม